สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่สำนักงานปปชครับ ทุกท่านคงได้ยินครับว่า ไอ ที เอ นะครับ เป็นผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐครับ แต่เคยตั้งคำถามหรือไม่ว่าการประเมินนั้น แต่ละหน่วยงานที่ได้คะแนนกันไป จบแค่การวัดผลหรือไม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเป็นแผนงาน เพื่อยกระดับความโปร่งใสของหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยจะเป็นไปได้อย่างไร แล้ววิธีการประเมินเขาทำกันยังไง วันนี้เราจะไปคุยประเด็นนี้พร้อมกันครับ
ทุกคนรู้ไหมครับว่าในทุกๆปีหน่วยงานของเราจะมีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานในภาครัฐ หรือที่เราเรียกว่าการประเมิน ไอ ที เอ ซึ่งเป็นการตรวจสุขภาพองค์กรให้ได้ทราบถึงสุขภาวะด้านความโปร่งใสธรรมาภิบาล และเป็นการปรับปรุงการทำงานให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น โดยในปีนี้เราจะสร้างทางเลือกใหม่ของความโปร่งใสในยุคดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน ไอ ที เอ เอส ที่จะช่วยให้ทุกคนสะดวกในการทำแบบประเมินได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว สำหรับบุคลากรในภาครัฐที่มีอายุงานหนึ่งปีขึ้นไป ไม่ว่าคุณอยู่ตำแหน่งใด ก็สามารถเข้าทำแบบประเมินของบุคลากรภาครัฐได้อย่างเท่าเทียมกัน หมดปัญหาการไม่กล้าแจ้งเรื่องการทุจริต หรือไม่เห็นชอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพราะการประเมินไม่จำเป็นต้องระบุชื่อ นอกจากบุคลากรในภาครัฐแล้ว ประชาชนทั่วไปก็สามารถมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นได้เช่นกัน เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณจุดให้บริการ ทั้งในเรื่องการให้บริการของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ รวมไปถึงการปรับปรุงระบบการทำงาน นอกจากนี้เพื่อข้อมูลที่โปร่งใส แอปพลิเคชัน ไอ ที เอ เอส ยังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการเปิดเผยข้อมูลผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ ทุกคนจึงมั่นใจได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถตรวจสอบข้อมูลของภาครัฐได้ทุกหนทุกแห่งครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราสร้างสรรค์และพร้อมที่จะ เปลี่ยนเพื่อความสะดวกทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนเพื่อองค์กรที่มีธรรมาภิบาล เปลี่ยนเพื่อบริการที่ดีกว่าเดิม เปลี่ยนเพื่อข้อมูลที่โปร่งใส และเปลี่ยนเพื่อประเทศไทยปลอดการทุจริต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสระดับชาติ เพื่อให้คะแนนของท่านขับเคลื่อนสิ่งดีๆ สู่สังคมครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไอ ที เอ เอส ได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store หรือ Google Play หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ไอ ที เอ เอส
อย่างที่เกริ่นกันไปในช่วงต้นนะครับกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันวันนี้มาพูดคุยกันให้ละเอียดขึ้นสำหรับ ไอ ที เอ หรือคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐครับที่หลายคนที่ทำงานในหน่วยงานภาครัฐคงจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ประชาชนทั่วไปครับถ้าหากยังคงสงสัยไม่รู้ว่ารายละเอียดที่แท้จริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนั้นวันนี้มาพูดคุยกันนะครับเราได้รับเกียรติจากดอกเตอร์บุญแสงชีระภากรครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมธรรมาภิบาลสำนักงานปปชนะครับสวัสดีผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับเรื่องของ ไอ ที เอ อยากจะรบกวนเลยให้ท่านผอ.ด้วยช่วยอธิบายว่าหมายถึงอะไรและหน่วยงานใดบ้างที่จะต้องเข้ามาประเมิน ไอ ที เอ นี้ครับ
ไอ ที เอ เนี่ยเป็นคำย่อนะครับ เป็นคำย่อจากภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งเป็นเกณฑ์การวัดหรือเป็นมาตรวัดที่ทางคณะกรรมการปปชเนี่ยได้สร้างขึ้นมาและก็อนุมัติให้ใช้ ในการวัดเนี่ยก็เป็นการวัดดูว่าส่วนราชการต่างๆ ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หน่วยงานรัฐประเภทอื่นๆ ทุกประเภท ว่ามีการบริหารที่มีความเป็นคุณธรรม หรือมีความโปร่งใส อยู่ในเกณฑ์ระดับใด ก็เรียนว่าเกณฑ์นี้ไม่ได้เป็นการเกณฑ์การวัดการทุจริตนะครับ
ครับ
เป็นเกณฑ์การวัดวิธีการหรือระบบการบริหารของแต่ละหน่วยงานของรัฐ
ครับมีทั้งคำว่าคุณธรรมและความโปร่งใสไม่ได้ดูว่าทุจริตหรือไม่เพราะทุจริตอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ ยังครับ อีกเรื่องหนึ่ง
ปปช.ก็จะมีหน่วยงานที่แยกกันทำแต่ในส่วนของ
ใช่ครับ
ไอ ที เอ นี้เราประเมินกันยังไงในปีนี้ก่อนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่
เกณฑ์การประเมิน ไอ ที เอ หรือหรือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสเนี่ย จะมีแผนการประเมินเป็นการประเมินประจำปีเหมือนตรวจสุขภาพองค์การประจำปีนั่นแหละ
อ่า
นะครับแผนของเราก็คือเราเริ่มให้ทุกหน่วยงานเนี่ยลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ลงทะเบียนเสร็จเนี่ยพอหนึ่งเมษายนนะครับทุกหน่วยงานก็ต้องเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปในเว็บไซต์หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยเนี่ยจำเป็นต้องมีเว็บไซต์ของตัวเองเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยถูกต้องรับผิดชอบในเว็บไซต์นั้นที่จะเปิดเผยสิ่งต่างๆในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยในหน้าที่ของตัวเองให้กับประชาชนได้รับทราบรับรู้สิ่งที่เราใส่ให้ใส่ลงไปเนี่ยไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารว่าจะต้องเปิดเผยอะไรบ้างข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่แต่ละหน่วยงานมีอยู่แล้วนะครับเก็บไว้ในแฟ้มเก็บไว้ที่ไหนในไฟล์ในคอมพิวเตอร์ที่ไหนก็จะต้องเอามาจัดการเผยแพร่ลงในเว็บไซต์
ครับ ให้ประชาชนได้เห็นให้คนที่ต้องการข้อมูลได้เข้าถึงง่าย
ใช่
ถ้าหน่วยงานที่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่ยากแต่ถ้าอาจจะไม่เคยทำเลยอันนี้เราก็แนะนำเขา
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นปัญหา
ถูกไหมครับหลังจากที่เขาลงลงไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูอย่างนี้แหละ
การประเมิน ไอ ที เอ มีสามส่วนด้วยกัน
อืม
นะครับส่วนแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นส่วนการประเมินความคิดเห็นได้มาจากความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียภายในก็คือข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นที่มาทำงานแล้วรู้ระบบงานภายในรู้การบริหารของผู้บังคับบัญชาข้างในนั่นก็คือคนที่มาทำงานแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีก็จะสามารถที่จะเข้าเข้าไปประเมินได้
ครับ
ให้คะแนนได้นะครับก็มีข้อคำถามส่วนที่สองเนี่ยเป็นการประเมินจากผู้มีส่วนได้เสียจากภายนอกประชาชนที่มาขออนุมัติขออนุญาตมาใช้บริการบริษัทห้างร้านที่มาเสนอซื้อเสนอจ้าง ประชาชนหรือหน่วยธุรกิจองค์การธุรกิจเหล่านี้ก็สามารถที่จะประเมินได้หมดนะครับว่ามาติดต่อแล้วสะดวกไหมขั้นตอนเยอะไปไหมยุ่งยากกลับไปกลับมานี่เขาประเมินได้
อืม อ่าแสดงว่ามีส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน
ครับ
มีส่วนของบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสีย
ครับหลังจากที่ใส่ข้อมูลตรงนี้เข้าไปส่วนที่ประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นประเมินก็ประเมินไปนะครับแยกไปข้อมูลตรงนั้นจะวิ่งเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของสำนักงานปปช.
ครับ
แต่ส่วนที่เป็นใส่ไว้ในเว็บไซต์เป็นข้อมูลข่าวสารเนี่ยทางสำนักงานปปช.ก็จะมีที่ปรึกษาซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเข้าไปตรวจตรวจดูทุกรายการเลยว่าครบถ้วนไหมถูกต้องไหมก็ประเมินแล้วก็ให้คะแนนคะแนนทั้งสามส่วนก็จะมารวมกันอยู่ที่สำนักงานปปช.แล้วก็ประกาศ
แล้วผลที่ออกมาเขาเขาเรียกว่ามีผลยังไงบ้างครับสำหรับหน่วยงานที่เข้าไป
คะแนนนี้ก็จะประกาศทุกปีนะครับประมาณเดือนสิงหากันยาปีนี้ทางคณะกรรมการปปช.ก็มีนโยบายว่าจะประกาศให้ได้ภายในเดือนสิงหาคมคะแนนนี้จะเป็นเครื่องวัดคุณธรรมและความโปร่งใสระบบบริหารงานของหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยปีนี้เข้าเต็มร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือ แปดพันสามร้อย หน่วย
เข้าทุกหน่วยงาน
ตามเป้าหมายครบถ้วนตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยแหละทีนี้ใครจะได้เท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งเกณฑ์วัดของเราที่ผ่านก็คือระดับ
ครับ
A ก็คือแปดสิบห้าคะแนนขึ้นไปเราเรียกว่า
อ๋อ
ความพึงพอใจตัดอยู่ที่ตรงนั้น
ครับ
นะครับใครไม่ถึง แปดสิบห้า ก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ตกเราไม่ไม่ไม่เป็นระบบได้หรือตกนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่ออกมาจะ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้า ตัวเลขพวกนี้พารามิเตอร์ของมันคือส่วนที่จะประกอบเข้าไปเป็นตัวค่าคะแนนดูว่า เก้าสิบเก้า คะแนนมาจากอะไรนะครับทางภาษาสถิติเรียกว่าพารามิเตอร์ประกอบด้วยการบริหารงานภายในประกอบด้วยการจัดซื้อจัดจ้างประกอบด้วยการใช้ทรัพย์สินของทางราชการประกอบด้วยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในเรื่องนั้นนั้นนั้นประกอบด้วยการประเมินการใช้งบประมาณทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ประกอบอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขได้หรือตก แต่มันเป็นตัวเลขที่บอกว่าหน่วยงานของรัฐนั้น สร้างระบบบริหารที่เป็นที่พึงพอใจอยู่ในระดับใด
มีคุณธรรมมีความโปร่งใสอยู่ในระดับไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าของปีที่ผ่านมานะครับผ่านเกณฑ์ในระดับ A อยู่สักประมาณกี่หน่วยงานได้ครับ
เอ่ออันนี้ต้องดูตัวเลขก็
คือคือถือว่าเยอะไหมฮะถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนกับหน่วยงานที่ไม่ผ่าน
ไม่เยอะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะ
เป็นที่น่าสังเกตว่า หน่วยงานส่วนกลางนะครับคือพวกกระทรวงกรมรัฐวิสาหกิจ ที่อยู่ในส่วนกลางเนี่ย คะแนนผ่าน
อืม
เยอะมาก
ครับ
นะครับผ่านจน จนเราไม่หนักใจ
อ่าอ่า
แต่ส่วนที่ไม่ผ่านเนี่ย เป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับหน่วยงานที่อยู่ในภูมิภาคเป็นจำนวนมากด้วยก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประเภทหน่วยงานของรัฐที่มีจำนวนมากอยู่แล้วโดยพื้น
ครับ ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยงานภาครัฐทั้งหมด
กระจายลงไปทั้งอบต
ใช่ครับ
เทศบาลอบจ ต่างๆเนี่ยต้องเข้าร่วมประเมินด้วยกันทั้งหมด
ใช่ครับ ทั้งหมดเลยครับ
อืมอุปสรรคอยู่ตรงไหนที่ทำให้หน่วยงานเหล่านี้ยังได้คะแนนไม่ดีเท่าที่ควรครับ
เออผมแบ่งเป็นสองเรื่องนะเรื่องแรกก็คือระบบสารสนเทศของเขาเว็บไซต์ของเขาเอ่อบางแห่งก็ถูกทอดทิ้งไม่ทันสมัยนะครับบางแห่งก็จ้างเอกชนเป็นคนจัดทำเว็บไซต์เอ่อก็หมดอายุบ้าง
ครับ
นะครับส่งข้อมูลให้เขาอัปโหลดขึ้นไปเขายังไม่ทำบ้างอะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับหรือไม่มีเป็นเว็บไซต์แบบง่ายๆไม่มีช่องให้ลงข้อมูลบ้าง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นในเรื่องของ
ระบบสารสนเทศ
ระบบ สารสนเทศ
ประชาชนก็จะสัมผัสได้เลยเข้าไปเว็บไซต์หน่วยงานนี้เอ๊ะทำไมมันช้าหรือว่าดูแล้วข้อมูลไม่มีอะไรเลย
ใช่ ไม่มีอะไรเลยใช่
มีแค่หน้าผู้บริหารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เป็นอุปสรรค
ครับ ครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคอีกส่วนที่สองนี่เป็นเรื่องคนเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่มีขนาดเล็กเนี่ยมีจำนวนคนไม่มากนะครับบางแห่งมีแค่แปดคนเก้าคนสิบคนสิบห้าคนเล็กนิดเดียวเมื่อมีบริการสาธารณะที่เขาจะต้องให้บริการประชาชนเนี่ยการแบ่งกำลังมาทำตรงนี้มันก็เป็น
อืม
เป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ใช้คำว่างานล้นมืออยู่แล้วได้ไหมฮะอืม
ล้นมือเหมือนกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลตรงไหนใส่เข้าไปตรงนี้สำคัญมาก
อ๋อ ครับ
นะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่า ข้อมูลเหล่านี้ที่เราอยากจะให้ใส่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่สร้างขึ้นใหม่ เป็นที่มีอยู่แล้วเป็นที่ถูกกำหนดไว้โดยกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารแต่บรรดาเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยยังนึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรใส่เข้าไป
ถึงแม้มีข้อมูลอยู่แล้วก็ตามแต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าใส่ยังไง
ใช่ ใช่เพราะว่าความอาจจะเป็นความไม่เข้าใจในแง่ของข้อประเด็นข้อคำถามต่างๆในระบบประเมินของเรานะครับซึ่งซึ่งต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจ
อืม ครับ
แล้วก็จัดระเบียบข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้จัดระเบียบก็ต้องจัดระเบียบแล้วก็ใส่เข้าไป นี่คือประเด็นที่ที่เราพบ
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ได้การแล้ว โทรแจ้งสายด่วนปปชดีกว่า
หากพบเห็นการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่าปล่อยผ่านไปแจ้งเบาะแสได้ที่ สายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า ปัญหาทุจริตจะหมดไปถ้าเราทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ
นะครับ
บุคลากรคนทำงาน
ใช่
คือถ้าเทียบกับหน่วยงานกลางเนี่ยผมเคยไปหลายหน่วยงานก็จะมีศูนย์ด้านนี้เลย
ใช่
ศูนย์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันบุคลากรก็จะรู้เรื่องนี้แต่ถ้าพอไปดูระดับท้องถิ่นเขาก็ทำงานให้บริการประชาชนเรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่ได้รู้ดีเท่าที่ควร
รู้ดี ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับอุปสรรคเหล่านี้เรามองเห็นปัญหามีการพยายามที่จะแก้ไขยังไงบ้าง
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นปีที่สำคัญมากเลยมีการประเมินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนที่ได้ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจว่านะครับยังไม่ผ่านเกณฑ์เป็นจำนวนมาก สิ่งที่เราพยายามทำเนี่ยเราก็ขออนุมัติคณะกรรมการปปชเลยนะเราจะมีโครงการแบบนี้เราใช้บทเรียนของอที่ปรึกษาที่ได้ไปพบว่าเหตุใดเนี่ยจึงได้คะแนนน้อยเราก็เอามาแก้จุดนั้นสิ่งที่เราได้เราได้สองอย่างอย่างที่หนึ่งเราเขียนคู่มือขึ้นมาเราเอาบทเรียนของคะแนนน้อย
อืม
นะครับว่าเขาทำอะไรถึงได้น้อยอ๋อเขาเขาบกพร่องตรงนี้ด้อยตรงนี้ลืมตรงนั้นเนี่ยเราก็ไปเอาของหน่วยงานที่เขาได้คะแนนเต็ม
อืม
ได้คะแนนเก้าสิบเก้า บอกว่าข้อนี้นะข้อคำถามข้อนี้นะข้อมูลอย่างนี้นะ คุณต้องใส่แบบนี้
เหมือนเราดูตัวอย่างคนเรียนเก่ง
อ่าครับ
ทำยังไงข้อสอบข้อนี้ถึงทำถูก
ใช่
เราไปบอกคนที่ยังทำไม่ได้
ทำไม่ได้ นะครับมันไม่ได้ลึกลับลึกลับซับซ้อนอะไร
เป็นคณะที่ปรึกษาลงไปเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อเราใช้วิธีการนี่ครับออกเป็นคู่มือนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการบรรยาย
อืม
การสัมมนานะครับเราใช้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานปปช
ครับ
นะครับของสำนักพัฒนาและส่งเสริมธรรมาภิบาลลงไปนะครับจัดบรรยายเราเชิญ เจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีคะแนนระดับ เอ เอ ระดับ A เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าข้อนี้จะต้องใส่อะไรเข้าไปข้อนี้จะต้องใส่อะไรเข้าไป นะครับเป็นการพยายามที่จะทำให้เข้าใจถูกว่าเวลาใส่เข้าไปต้องเอาข้อมูลของปีนี้นะเอาข้อมูลหกเดือนนี้นะ เอาข้อมูลผลการประเมินนะอะไรอย่างนี้ใส่เข้าไป
แล้วปัญหาที่พบก็คือเขาไม่ทราบจริงๆหรือเขาพยายามจงใจที่จะยื่นผิด
มีทั้งสองอย่างไม่ทราบจริงๆก็มีนะครับไอ้ที่พยายามจงใจก็มีนะครับเป็นเพราะว่า อาจจะขาดการกำกับดูแลจากผู้บริหารวันสุดท้ายแล้วอะไรก็ใส่เข้าไป
<laughs> งานลวกเลยแบบนี้ใช่ไหมฮะด้วยจำกัดระยะเวลาที่ต้องมีก็อาจจะเกิดปัญหาอย่างนั้นด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ครับเราเราให้เวลาต้องประมาณเดือนเศษที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปข้อมูลจริงๆก็ไม่ได้มากมายแต่อาจจะเป็นเพราะว่าไปมัวทำงานอย่างอื่นเลยไม่ได้ใส่มันเหลือวันสองวันสุดท้ายก็จะลำบาก
แล้วก็คือเร่งในการบอกเขาให้ความรู้ว่าควรจะทำแบบไหนและดำเนินการในแง่ไหนในแง่ของแก้ไขปัญหาเมื่อสักครู่เรื่องของเว็บไซต์แบบนี้เราพอจะไปทำอะไรได้ไหม
เอ่อเราขอให้ทางทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยช่วยเราด้วยนะครับกระทรวงมหาดไทยโดยสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยก็มีการจัดสรรงบประมาณลงไปให้จังหวัดให้สำนักงานจังหวัด มีการจัดบรรยายมีการจัดตัวอย่างที่ดี นะครับมีการกำชับชี้นำชี้แนะให้หน่วยงานทั้งหมดในจังหวัดเนี่ยทำให้ได้มีการให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดรวมทั้งสำนักงานปปชด้วยมีอะไรก็โทรมานะครับสำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสก็ได้ว่าในกระบวนการเข้าอย่างไร ทำอย่างไร
ครับ
ไม่เข้าใจตรงไหนรีบรีบถาม
ก็คือพยายามแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาที่เกิดขึ้นอันนี้ถึงแม้จะยังไม่ประกาศผลในเดือนสิงหาถามคร่าวๆว่าดีขึ้นไหมจากการทำงานของเรา
ครับ ดูจากคะแนนที่ที่ปรึกษาซึ่งปีนี้เป็นกระบวนการที่ที่แตกต่างจากปีก่อนนะครับนั่นก็คือว่าในเว็บไซต์เนี่ยที่ปรึกษาจะเข้าไปดูไปให้คะแนน
อืม
แล้วจะรายงานกลับไปที่
หน่วยงาน
ที่หน่วยงานนั้น ว่าที่ใส่ข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยได้คะแนนเท่านี้นะ
อืม
นะครับซึ่งส่วนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของคะแนนทั้งหมดเนี่ยนะครับได้คะแนนเท่านี้นะ ท่านจะชี้แจงแก้ไข จะชี้แจงเพิ่มเติมยังไงไหม
อ๋อครับ
นะครับ อันนี้ไม่ใช่การอุทธรณ์เพียงแต่ว่าถ้าเข้าใจไม่ตรงกันได้ให้คะแนนไม่ไม่ไม่ตรงกันเนี่ยคุยกัน แต่ถ้ามีเท่านี้จริงๆแล้วมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็เท่านั้นแหละครับ
คือไม่ใช่การอุทธรณ์ว่าว่าเราทำผิดหรือว่าอะไร
เรา ไม่ใช่การอุทธรณ์ไม่ได้ให้แก้ ไม่ได้ให้แก้ที่ปรึกษาสงสัยว่าเนี่ย ดูอย่างนี้แล้วให้คะแนนเท่านี้จะชี้แจงเพิ่มเติมไหมเราได้คะแนนตรงนี้มาเราเห็นภาพ
ครับ
นะครับเราเห็นภาพปีนี้ดีขึ้นเยอะเพราะว่า เราไปชี้แจงกันเยอะมากนะครับเราจัด ชี้แจงออนไลน์ทั่วประเทศ
ครับ
หลายครั้ง
เรามองเห็นปัญหาแล้วว่าปัญหาหลักๆก็คือถ้าเขารู้เขาน่าจะทำได้ เพราะข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเย็นไม่ใช่การแก้สมการคณิตศาสตร์ไม่ใช่แคลคูลัส
ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องของการนำข้อมูลที่มีอยู่แล้วจัดระเบียบซะ เอาข้อมูลที่ทันสมัยนะครับ ใส่เข้าไปเฉยๆ
ครับ แสดงในส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคมีความหวัง
ครับ
ว่าทำได้ดีขึ้นมันสะท้อนถึงการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะที่ชัดเจนมากขึ้น
ใช่
อีกสองส่วนถ้าอยากจะให้ลงในรายละเอียดว่า พนักงานหน่วยงานเจ้าหน้าที่ภายในเขาต้องให้คะแนนอะไรกันยังไง
ก็ให้คะแนนดูว่าผู้บังคับบัญชาเขาบริหารงานบุคคลแบบมีคุณธรรมไหม
ครับ
นะครับตรงไปตรงมาไหมนะครับ มีภายในมีการเรียกรับประโยชน์อื่นใดไหมมีการใช้ทรัพย์สินของทางราชการเพื่อประโยชน์ส่วนตนไหมนะครับมีกฎระเบียบที่มีความชัดเจนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเป็นการบริหารภายใน
การปฏิบัติหน้าที่การบริหารของผู้บริหารในหน่วยงาน
ใช่ครับ
เราปิดข้อมูลกันไหมครับบางทีคนก็กังวลเอ๊ะอยู่ในหน่วยงานนี้เดี๋ยวไปให้ความจริงแบบตรงๆจะมีผลกระทบต่อเขาไหมครับ
อ๋อไม่มีหรอกครับเพราะว่าการที่เขาประเมินเนี่ย
ครับ
ข้อมูลจะวิ่งตรงมาที่เซิร์ฟเวอร์ของสำนักงานปปชไม่มีใครรู้ไม่ได้กลับไปที่หน่วยงานนั้น
รวมถึงประชาชน
รวมถึงประชาชนด้วย
ทั่วไปที่จะให้คะแนนอีกส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
หน่วยงานต่างๆที่เราเคยไปปฏิบัติงานด้วยก็ให้คะแนนตามความเป็นจริงเพื่อเป็นการประเมิน
ใช่ครับ
สุดท้ายถ้าความคาดหวังของปปช.ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่เราประเมิน ไอ ที เอ มา
โอ้ ตั้งแต่สมัยที่เราใช้ ใช้เมื่อก่อนใช้กระดาษนะครับส่งเอกสารมานั่งตรวจกันจนถึงปีนี้
ใช้กระดาษ
เป็นปีที่สิบแล้วนะครับ
ปีที่
แต่ว่าเราเพิ่งเข้าระบบประเมินโดยใช้ระบบดิจิทัลเนี่ยเป็นปีที่สี่
แน่นอนความคาดหวังปปช.คงไม่ได้อยากเห็นแค่ตัวเลขที่มันเพิ่มมากขึ้นว่าหน่วยงานนั้นทำได้ดีตัวเลขมันดีขึ้นเราคาดหวังในประเด็นอะไรอีกกับการประเมิน ไอ ที เอ ฮะ
ตัวเลขเนี่ยนะครับก็ไม่อยากให้ทุกหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเอาตัวเลขเป็นที่ตั้งนะครับยึดตัวเลขเป็นสรณะว่าเราจะต้องได้ A เราจะต้องได้ ดับเบิล เอ เราจะต้องได้ เก้าสิบห้า มันจะไม่บอกอะไรเลยแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าพารามิเตอร์ของตัวเลขคะแนนนั้นเนี่ย มันประกอบด้วยความโปร่งใสมันประกอบด้วยประสิทธิภาพมันประกอบด้วยนิติธรรมเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคะแนนจะไม่มาถึงตรงนั้นนะครับโดยหลักธรรมาภิบาลทั้งหมดเนี่ยตัวเลขพวกนี้มันจะแฝงมันจะซ่อนความหมายในสิ่งเหล่านี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบด้วยส่วนราชการหน่วยงานนั้นๆมีการบริหารที่ดีนะครับมีขั้นตอนที่ชัดเจนไม่มีการใช้ดุลพินิจเลือกปฏิบัติมีเรื่องของการลดเวลาการลดค่าใช้จ่ายประชาชนไม่ต้องมา
อืม
ไม่เสียเวลา
ครับ
ส่วนราชการเองก็ไม่มีเอกสารมากมาย นะครับ อาจจะลดคนได้ด้วยในอนาคต
ครับ
เพราะว่าใช้ระบบการตัดสินใจระบบการยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหมด
คือภายใต้คำว่าคุณธรรมกับภายใต้คำว่าความว่าโปร่งใสเนี่ยมันมีหลายอย่างซ่อนอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้น
ส่งผลต่อการทำงานการให้บริการประชาชนด้วยใช่ไหมฮะที่กำลังจะสื่อ
ใช่ครับใช่
อืมเลยไม่อยากให้หน่วยงานต่างๆมองที่ตัวเลขอย่างเดียว
ใช่ครับตัวเลขเป็นเพียงผลสรุปสุดท้ายหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ได้ตัวเลขไปต้องเอาไปวิเคราะห์ซึ่งเราก็มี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 กรอบของตัวเลขนี้อยู่แล้วว่าตัวเลขนี้ประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
จะต้องไปวิเคราะห์ว่าดีตรงไหนที่ยังจะต้องรักษาหรือทำให้ดีขึ้นตัวเลขอาจจะได้เก้าสิบเก้าอาจจะมีบางตัวที่เหลือเจ็ดสิบห้าก็ได้จุดนั้นจะต้องพัฒนาอะไร
แก้ยังไง
แก้ยังไง
ถ้าจะให้ผอ.สื่อสารกับหน่วยงานที่ต้องเข้ารับการประเมิน ในการที่จะทำตรงนี้เนี่ยเพราะหลายคนมองว่าอ่ะก็ในเมื่อไม่ได้ประเมินตกหรือว่าผ่านกันเนี่ยก็ไม่ทำดีกว่าควรจะสื่อสารกับเขายังไงครับ
ก็เรียน เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกท่านนะครับที่ที่ได้ยินได้ฟังรวมทั้งประชาชน นะครับว่าการประเมินนี้เป็นการตรวจสุขภาพองค์การหน่วยงานของรัฐตรวจประจำปีจะทำให้เราทราบว่า แต่ละหน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่ละหน่วยเนี่ยมีการบริหารงานแบบไหนเป้าหมายสำคัญที่เราตั้งหน่วยงานของรัฐขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อให้ทำหน้าที่ของรัฐแทนประชาชน ให้บริการประชาชน บางเรื่องประชาชนทำเองโดยตัวปัจเจกไม่ได้หน่วยงานของรัฐก็จะเข้ามาทำมีทั้ง การเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อย มีทั้งเรื่องของการให้บริการสาธารณะมีเรื่องของอ่าเรื่องของการให้บริการประชาชน
ครับ
สิ่งเหล่านี้ตัวเลขเหล่านี้การประเมินนี้จะเป็นการทำให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยได้พัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาตัวเองไม่ได้เพื่อใครทั้งหลายแหละ
ครับ
นะครับเพื่อประชาชน เพื่อผู้รับบริการตามเจตนาที่เราตั้งหน่วยงานนั้นๆขึ้นมา
ครับ
เราไม่ได้ตั้งหน่วยงานของรัฐขึ้นมาแต่ละหน่วยงานเพื่อ เพื่อตัวหน่วยงานนั้นเองนะครับเราตั้งขึ้นมาเพื่อประชาชนทั้งสิ้นก็เป็นตัวเลขที่จะต้อง ต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ ช่วยกันนะครับพาประเทศของเรา พัฒนาระบบราชการหรือระบบหน่วยงานของรัฐของเราให้ ให้มีความเข้มแข็งให้มีประสิทธิภาพ
ครับ อืมแล้วก็โปร่งใสให้บริการประชาชนวันนี้ขอบพระคุณนะครับดรบุญแสงผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมธรรมาภิบาลของสำนักงานปปชนะครับขอบพระคุณครับ
นะครับ แล้วก็โปร่งใส ใช่ครับ ครับครับขอบคุณครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับผมพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ